เด็กๆจ๋าคืนนี้เรามาฟังนิทานกันนะ เป็นเรื่องการผจญภัยของแดนดิน ในป่าแสงจันทร์ เรื่องราวจะสนุกแค่ไหนไปฟังกันเลยนะ นอนหลับตาพริมๆนะจ๊ะเด็กดี เรามาฟังเรื่องของแดนดินกัน เรื่องราวของแดนดินกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะ เรื่องราวบทแรกนี้เป็นเรื่องของเด็กชายคนหนึ่งที่น่ารักแล้วก็ใจดีมากๆเลย เขาชื่อว่าแดนดิน กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านที่สวยงามชื่อว่าหมู่บ้านสายรุ้ง มีเด็กชายน่ารักอยู่คนหนึ่งชื่อว่าแดนดิน แดนดินน่ะเป็นเด็กที่ใจดีใจดี แล้วก็กล้าหาญด้วยนะ อยู่มาวันหนึ่งนะ มีผีเสื้อตัวน้อยๆ ผีเสื้อแสงจันทร์แสนสวย บินมาหาแดนดิน พร้อมกับข่าวสำคัญมากๆเลย ผีเสื้อตัวน้อยกระซิบว่า แดนดินจ๋าช่วยพวกเราด้วย ต้นไม้แห่งความสุขของพวกเรากำลังเหี่ยวเฉาแล้ว โถทำยังไงดีล่ะ ต้นไม้กำลังป่วยซะแล้ว พอแดนดินได้ยินแบบนั้นนะ ก็ตัดสินใจออกเดินทางเข้าป่าไปเลย แล้วในป่าใหญ่แห่งนี้ แดนดินก็ได้เจอกับเพื่อนใหม่ด้วยล่ะ ก่อนจะออกเดินทาง แดนดินก็เตรียมของใส่กระเป๋าเป้ มีขนมปังนุ่มๆ มีน้ำดื่มเย็นชื่นใจ แล้วก็มีลูกแก้วนำทางวิเศษที่คุณยายให้มาด้วยนะ พอแดนดินเดินลึกเข้าไปในป่า ก็ได้ยินเสียงเล็กๆ ดังขึ้นมาว่า ฮึบ โฮ เอ๊ะ เสียงใครกันนะ อ๋อ ที่แท้ก็เป็นเจ้าตัวเล็กขนฟูนี่เอง โถ ดูสิ เท้าของเขาไปติดอยู่ในรากไม้ ดิ้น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 เท่าไหร่ก็เอาออกไม่ได้เลย น่าสงสารจังเลยเนอะ เจ้าตัวขนฟูพูดเสียงเศร้าๆว่า ฮือฮือ เท้าน้อยๆของฉันติดแบบนี้ แล้วฉันจะกลับบ้านไปหาครอบครัวได้ยังไงล่ะเนี่ย แดนดินผู้ใจดีก็เลยค่อยๆช่วยเหลือ ค่อยๆใช้มือน้อยๆที่แข็งแรงของเขา ช่วยแกะเท้าของเจ้าตัวเล็กออกมาจากรากไม้ อย่างเบาๆเลยนะ เจ้าตัวขนฟูดีใจมากๆเลย เพื่อการเป็นขอบคุณ ก็เลยมอบผลเบอร์รี่วิเศษให้แดนดินลูกนึง เป็นผลเบอร์รี่แห่งพลัง ว้าว ในที่สุด แดนดินก็เดินทางมาถึงต้นไม้แห่งความสุข แต่ว่า โอ้โห ต้นไม้ดูไม่สบายจริง ๆ ด้วยสิ ดูสิ ถ้าเป็นต้นไม้ที่แข็งแรงนะ ใบไม้จะมีแสงสว่างสดใสเลย แต่ตอนเนี้ยใบไม้กลายเป็นสีเหลือง แล้วก็เหี่ยวเฉา แสงก็ริบหรี่ ดูน่าเศร้าจังเลย แล้วตรงโคนต้นไม้นั่นเอง มีพ่อมดน้อยหน้าหมุ่ยคนหนึ่งกำลังนั่งร้องไห้ แงแง ที่แท้พ่อมดน้อยก็เสียใจ เพราะว่าลืมรดน้ำให้ต้นไม้นั่นเอง แดนดินเห็นแล้วก็รู้เลยว่า งานใหญ่ขนาดนี้ต้องชวนเพื่อนๆทุกคนมารวมพลังกัน ถึงจะช่วยต้นไม้ได้แน่ แดนดินเลยหยิบลูกแก้วนำทางของคุณยายขึ้นมา แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานสุดหัวใจเลย เพื่อนๆจ๋ามาช่วยกันหน่อยเร็ว แล้วเพื่อนๆทุกคนก็มาช่วยกันใหญ่เลย เจ้าตัวขนฟูนะ ก็เอาใบไม้ใหญ่ ๆ มาช่วยกันตักน้ำตักน้ำป๋อมแปมป๋อมแปมเลย ส่วนผีเสื้อแสงจันทร์ก็ช่วยกันกระพือปีกผึบผับผึบผับ ให้พื้นดินเย็นลง พ่อมดน้อยก็เก่งมากเลยนะ ชี้ทางลัดไปที่ลำธารให้ แล้วแดนดินล่ะ แดนดินก็ใช้แรงที่ได้มาใหม่ วิ่งไปช่วยเพื่อนๆขนน้ำได้ตั้งเยอะแยะแน่ ในที่สุดนะทุกคนก็ช่วยกันรดน้ำให้ต้นไม้ที่กำลังหิวน้ำจนต้นไม้ได้ดื่มน้ำจนชุ่มฉ่ำไปหมดเลย และจากการช่วยเหลือกันในครั้งนี้ทำให้ทุกคนได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญมากๆจากแดนดินด้วยนะ แล้วทันใดนั้นเอง ต้นไม้แห่งความสุขก็เริ่มส่องแสงสีทองสว่างไสวัยออกมา ว้าว สวยจังเลย สวยที่สุดเลย แล้วต้นไม้ก็พูดด้วยเสียงที่อ่อนโยนว่า ขอบใจนะแดนดิน เธอสอนให้พวกเรารู้ว่า การขอความช่วยเหลือ และการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลย เห็นไหมจ๊ะเด็กๆ การมีน้ำใจให้กัน แล้วก็ช่วยเหลือกันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะ แล้ววันนี้เราจะไปใจดีกับใครดีนะ ฝันดีนะจ๊ะเด็กดีของแม่